ออกจากนาลันดาแล้วนะคะ ก็มาถึงเมืองราชคฤห์ ที่อินเดียเขาเรียกว่าราชกีนะคะ กำลังจะขึ้น chairlift เพื่อขึ้นไปบนเขารัตนคีรี ที่มี วิศวะสันติสถูปอยู่นะคะ เป็นวัดญี่ปุ่น ตอนนี้ที่ราชคฤห์ก็เปิดแค่ตรงนี้นะคะ ตรงน้ำพุร้อน ตรงสะพานกระจกก็ปิดหมดเลย อันนี้ขึ้นมาแล้วนะคะ ทุกคนขึ้นหมด น้องแซมก็ขึ้นได้ เพราะว่าเกิน5 ขวบแล้ว ค่าบัตร 80 รูปีต่อ1คนนะคะ ทั้งไปและกลับ แชร์ลิฟต์แบบนี้ นั่งนิ่งๆดีที่สุด ห้ามหันหน้าหันหลัง ขยับตัวไม่ดี กลัวหล่น นั่งนิ่งๆจะปลอดภัยนะคะ ใช้เวลา 7 นาทีกว่าๆ กว่าจะถึงเขา อันนี้คือขาขึ้น เขาบอกว่าห้ามมองลงข้างล่าง มันจะกลัวความสูง ให้มองไปข้างหน้าอย่างเดียว ตอนนี้เขากำลังจะทำตัวใหม่นะคะ เป็นลักษณะกระเช้าเลย แต่ว่ายังไม่เสร็จ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะมานั่งอีกทีนะคะ รอให้ ทุกสถานที่เปิดหมดก่อน ดูวิวกันไปพลางๆนะคะ มาดูคลิปแม่หญิงก็ เหมือนจะขึ้น มาด้วยกัน แม่หญิงเห็นอะไรทุกคนจะเห็นเหมือนกันหมด แนะนำว่าอย่าใส่รองเท้าแตะนะคะ รองเท้าจะหล่น ถ้าจะหยิบ มือถือมาถ่ายภาพ หรือว่าถ่ายวิดีโอก็ ระมัดระวังกำไว้แน่นๆ น้องแซมชอบมากเลย บอกว่าแม่ ขึ้นอีก พามาขึ้นอีก เด็กน้อยนี่ไม่เคยกลัวอะไรเลย ทีแรกแม่หญิงเห็นก็กลัวเหมือนกันนะ บอกว่าไม่ไปอ่ะ มันดูจะเสี่ยง คนที่บ้านก็บอก ขึ้นไปเถอะ ไม่มีใครเขาเป็นอะไรเลย แค่นั่งให้ดีๆ อย่าซน 7 นาทีก็ถึงแล้ว มันจะมีความยากตรงนิดนึงตอนที่เริ่มขึ้นเนี่ย เขาจะไม่หยุดสายพานเลยนะ เขาจะสลิงเขาจะหมุนไปเรื่อยๆ เขาจะไม่หยุดเลย พอเก้าอี้มาถึงปุ๊บ เขาจะจับเรานั่งแล้วก็ปิด เอาเหล็กกั้นทันทีเลย แล้วมันก็เลื่อนออกไปเลย คือเราต้องรีบนิดนึง เราจะมางุ่มง่ามไม่ได้ พอตอนลงเหมือนกัน พอลงถึงพื้นปุ๊บ เขาก็ เอาเหล็กกั้นออก แล้วเราให้เราลุกยืนแล้ว เลี้ยวขวาทันที หมุนตัวไปทางขวาออกฉากออกไปเลย แต่วิวอย่างสวยอะ ในคลิปนี้แม่หญิงจะ เป็นตัว chairlift อย่างเดียวเลยนะคะ ก็คือทั้งขาไปและขากลับ ส่วน ตรงที่เป็น วัดญี่ปุ่นนะคะ จะเป็นคลิปหน้าค่ะ อันนี้สำหรับคนที่ขอดูคลิปยาวๆ ก็จัดให้นะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยว ตัวเก้าอี้ก็จะมีหลายๆตัวว่างนะคะ ถ้าช่วงท่องเที่ยวแน่นๆก็เต็มตลอด ขาขึ้นเราจะเห็นเหมือนภูเขาอยู่ข้างหน้านะคะ เดี๋ยวขากลับวิวมันจะเปลี่ยนไป บางคนนั่งแค่7นาทีนี่โทรศัพท์หากันนะคะ คุยโทรศัพท์
अब करेगा। अबे वही वाला ना है।
ใกล้จะถึงละ แต่ต้องเก็บกล้องก่อน เพื่อไม่เป็นอุปสรรคในการลง ถึงแล้วค่ะ รีบลงเลย อันนี้เป็นขากลับนะคะ เราก็จะเห็นเป็นทางลงภูเขา ไม่เป็นเห็นภูเขาอยู่ด้านหน้า เห็นภูเขาลงไป ตอนที่ขากลับนี้ฝนตกไปแล้วรอบนึงนะคะ มันก็เลยจะดูชื้นๆหน่อย เก้าอี้หลายตัวว่างเลย ไม่มีคนขึ้น ถามว่ากลัวไหมเหรอ ตอนที่ยังไม่ขึ้นก็กลัว แต่พอขึ้นมาแล้ว ตอนแรกๆก็กลัว แต่ ตอนนี้ไม่กลัวแล้ว หายแล้ว ให้ขึ้นได้ ให้ขึ้นอีกก็ขึ้นได้ นักท่องเที่ยวก็มีบ้างนะคะ ไม่ถึงขนาดว่าไม่มีเลย แต่ว่าไม่แน่น คือพอมี ก็เป็นนักท่องเที่ยวภายในประเทศนี่เอง ต่างประเทศคงไม่มี
टेंशन मत ले, वीडियो में आ गया नहीं है मोहिला मिला जाने बाद में।
นะ มีสะเทือน กลัวตรงสะเทือนนี่แหละ
चलो जीजा खटको ना लगी तो लगो।
खाली हो गया।
อันนี้จะไม่ใส่เพลงเลยนะคะ ให้ฟังเสียงสดเลย ซึ่งไม่มีเสียงอะไรเลยนอกจากเสียงนก มันเงียบมากจริงๆ แล้วก็จะมีเสียงคน คุยโทรศัพท์กันบ้าง ทักกันบ้าง นิดหน่อยเท่านั้นเอง นอกนั้นจะเงียบกริบเลย เป็นบรรยากาศที่สงบมาก ไร้เสียงแตร Not only deck. ถ้าไม่เป็นเพราะโควิดนะ ก็จะได้ไปอีกหลาย ๆ ที่ นี่เขาปิดหมดเลย คือเปิดให้เข้าไปชมรอบ ๆ ได้ แต่ว่าตรงส่วนที่สำคัญที่สุดก็ปิด แล้วมันจะมีประโยชน์อะไร ตรงน้ำร้อนก็บอกว่าไปเดินดูรอบๆได้ แต่ตรงน้ำร้อนเข้าไปไม่ได้ ออกสิคะ จะถึงแล้วนะคะ เป็นอันจบคลิปนั่ง chairlift ดูวิว ทั้งขาไปและขากลับนะคะ คลิปหน้าจะเป็นวัดที่อยู่ด้านบนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง รอติดตามชมนะคะ